ตลาดสินค้าออนไลน์หรือ E-commerce ถือเป็นตลาดที่น่าจับตามอง เป็นตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลก หากพูดถึงตลาด E-commerce ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า และอีกบริการที่เติบโตไม่แพ้กันคือ OnlineGrocery เป็นบริการสั่งซื้อของสดออนไลน์ รวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านช่องทางออนไลน์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครนิวยอร์ก นำเสนอการค้าออนไลน์ของตลาดสหรัฐอเมริกาที่ได้รับผลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ให้ผู้คนใช้เวลาอยู่กับโซเชียลมากขึ้น อีกทั้งยังหันมานิยมสินค้าออนไลน์มากขึ้นอีกด้วย และการสั่งซื้อสินค้านี้ก็รวมทั้งของในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกประเภท ส่งผลให้ตลาด Grocery Online กลับมาบูมอีกครั้ง และยังส่งผลให้เกิดการพัฒนาระบบให้เป็นมิตรต่อผู้บริโภคมากขึ้น ทั้งนี้การซื้อสินค้า Grocery Online ยังกลายมาเป็นอีกหนึ่งกิจวัตรประจำวันที่สำคัญของผู้บริโภคสหรัฐในยุคปัจจุบันโดยสมบูรณ์ ซึ่งสถิติตัวเลขของผู้ซื้อสินค้า Grocery Online จากร้านค้าปลีกทั่วสหรัฐ ยอดผู้ซื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน คิดเป็นจำนวนเกือบครึ่งของประชากร และคาดว่าจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต ด้วยอิทธิพลของสื่อออนไลน์ทำให้ผู้คนหันมารู้จักสินค้าเอเชียมากขึ้น สหรัฐจึงเริ่มหันมาสนใจตลาดธุรกิจสินค้าเอเชียมากขึ้นเช่นกัน และยังได้ช่วยกระตุ้นให้มีการเติบโตพร้อมทั้งยังได้รับความนิยมในมุมกว้าง ถือเป็นการผลักดันให้สินค้า Grocery จากเอเชียได้มีสัดส่วนมากขึ้นในตลาดออนไลน์ และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สินค้า Grocery จากเอเชียนั้นเป็นที่นิยม ซึ่งสินค้าบนเว็บไซต์ต่างๆ มีความหลากหลาย ทั้งอาหารสดและอาหารแห้ง สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครนิวยอร์ก จึงได้รวบรวมเว็บไซต์แนะนำสำหรับผู้ประกอบการไทย รวมถึงกลยุทธ์การเจาะตลาด Grocery ที่ต้องคำนึงถึง ภาพสินค้าและข้อมูล ผู้ขายให้ความใส่ใจเป็นอันดับแรก บรรจุภัณฑ์มีความพิเศษช่วยดึงดูดความสนใจ สร้างเอกลักษณ์สินค้าให้ผู้ซื้อเข้าถึงได้อย่างดี กลยุทธ์การส่งสินค้าฟรีมีผลต่อการตัดสินใจอย่างมาก ผู้ประกอบการควรใช้บริการขนส่งที่มีบริการอำนวยความสะดวกในด้านเอกสารด้วย ตลาด Grocery ถือเป็นตลาดที่น่าจับตามองสำหรับการขยายการค้าและการลงทุนในต่างประเทศ ถือเป็นประตูใหม่ของผู้ประกอบการไทยทุกคน
ติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ด้านการค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท DITP Overseas ดอท คอม The Key to Connect เปิดประตูสู่โอกาสการค้าไทยในตลาดโลก